สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของ JMM jame บางคนอาจจะรู้แล้วนะคะว่าวันนี้จะมาถ่ายคลิปอะไร เพราะว่าเห็นตอนเดินแบบไปเมื่อกี้นะคะ วันนี้ก็คือจะมาพูดถึงการไปเอาใบสด.9 นะคะ ใบสด.9 คืออะไรก็คือใบอะไรนะ หนังสือลงชื่อทหารกองเกินนะคะ ซึ่งใบนี้นะคะจะต้องไปเอาตอนที่เราในปีที่เราอายุ 17 ปีนะคะ หรือก็คือตอนที่เรากำลังย่างเข้า 18 ถ้าคนไหนไม่รู้ว่าต้องไปเอาตอนพศไหนก็ลองเอาพศเกิดของตัวเองนะคะ บวกด้วย 17 ปีพศนั้นก็จะเป็นปีพศที่ต้องไปเอาใบสด.9 นะคะ ซึ่งเจมเกิด 2547 นะคะ บวก 17 ก็เป็น 2564 ก็คือปีนี้นะคะ ก็เลยไปเอาปีนี้ก็ได้มาแล้วนะคะ ซึ่งใบนี้นะคะต้องไปเอาที่อำเภอนะคะอำเภอที่เราอะไรนะ ที่ชื่อเราอยู่ในทะเบียนบ้านนั้นนะคะ ก็ไปเอาที่สัสดีอำเภอนะคะ ไปบอกเขาว่ามาขอใบสด.9 ค่ะ นี่ก็เดินไปบอกอย่างนั้นนะคะ แล้วสัสดีก็จะให้เราเอาเอกสารไปนะคะ ก็ไม่ใช่เอกสารหรอกก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรก็เป็นข้อมูลนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมไปนะคะ ก็จะมีบัตรประชาชนตัวจริงนะคะ ทะเบียนบ้านตัวจริงนะคะ แล้วก็ใบเกิดนะคะ ใบเกิดตัวจริงเหมือนกัน เอาไปเผื่อนะคะ ใบเกิดของเจมไปเขาใช้แค่บัตรประชาชนแล้วก็ทะเบียนบ้านนะคะ ไปถึงก็ไปบอกว่าไปที่สัสดีอำเภอใช่ไหมคะ ก็ไปบอกพนักงานที่นั่นว่ามาขอใบสด.9 แล้วเขาก็จะให้เราเอาเอกสารให้เขาไปนะคะ แล้วเขาก็จะทำไปนะคะ เราก็แค่รอค่ะก็วันนั้นรู้สึกว่าจะรอประมาณ 20 นาทีได้นะคะ ตัวนั้นก็รู้สึกว่านานเพราะว่าต้องรีบกลับบ้านเพราะว่าฝนจะตก แต่จริงๆมันก็ไม่ค่อยนานนะคะ ก็เขาก็เตรียมเขาก็ต้องแบบพิมพ์อะไรเยอะแยะอยู่ ก็นั่งดูก็นั่งแบบ เพราะว่าวันนั้นรีบนะคะ แล้ววันนั้นน่ะก็คือเอาทะเบียนบ้านไป ซึ่งมันมีซองใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้เอาออกจากซองก็ให้ไปทั้งซอง ทีนี้ก็ตอนกลับก็คือลืมเอาซองมาด้วยนะคะ ก็เราได้ใบอันนี้ออกมา เขาก็จะมีการตรวจ ดูว่าเรามีรอยแผลเป็นบนแขนไหมนะคะ แล้วเขาก็จะเขียนตำหนิเรา ซึ่งเจมเขาเขียนบอกว่ามีรอยแผลเป็นตรงมือข้างซ้าย แต่จริงๆมันควรจะเป็นนิ้วข้างขวามากกว่า เพราะว่ามันเป็นรอย สังกะสีบาดนะคะ เป็นแผลเป็นที่ชัดกว่าอันนี้ แต่เขาไม่เห็นไม่เป็นไรค่ะ ก็จะได้เอาออกมานะคะ แล้วเขาก็จะให้เราเซ็น อะไรนี่แหละจำไม่ได้ละ เราต้องลงชื่อด้วยนะคะ ว่าเรามาเอาเป็นลำดับที่เท่าไหร่ แล้วเขาก็จะมันจะได้มาเขียนด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะให้เราเซ็นตรงนี้ข้างหลังเห็นไหม แล้วก็ปั๊มลายมือนะคะ ซึ่งหมึกนี่ก็คือล้างออกยากมาก เจมจะได้ไป เกณฑ์ตอนปีไหนอะ2577จำไม่ได้แล้ว ก็คือเดี๋ยวนะ ปีนี้อายุ17 17 18 19 20 21 4 6 5 6 6 6 7 6 8เราต้องตัวเจนต้องไปเกณฑ์ทหารตอนปี 68 นะคะ แต่ว่าปี 2567 ต้องไปขอใบอะไรสักอย่างอยู่ ที่อำเภอเหมือนเดิมนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะไม่มีอะไรมาก งง เมื่อกี้ลืมปิดคลิปนะคะ ค่ะสำหรับคนไหนที่อายุ 17 ในปีนี้เหมือนกันนะคะ ก็ไปขอใบสด.9ด้วยนะคะ อย่าลืมเพราะว่าถ้าเราไม่ไปเอาในปีนั้นแล้วไปเอาทีหลังมันจะมีค่าปรับด้วยนะคะแล้วก็จะยุ่งยากหน่อยเพราะเราต้องเดินไปสอนอไปนั่นไปนี่ข้ามไปข้ามมานะคะ กะเทยคนไหนอายุ 17 อย่าลืมไปเอานะคะ หน้าที่ชายไทยหนึ่ง ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจมด้วยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบาย ขอให้ปลอดภัยในช่วงโควิดนะคะ